นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา หัตถิทานังวรังคันทัง สีวรีตมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิตาตุโย ทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา หัตถิทานังวรังคันทัง สีวรีตมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิตาตุโย ทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา หัตถิทานังวรังคันทัง สีวรีตมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิตาตุโย ทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา หากกีทานังวรังคันทัง สีวรีตมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิตาตุโย ทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา หากกีทานังวรังคันทัง สีวรีตมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิตาตุโย ทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา หากกีทานังวรังคันทัง สีวรีตมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิตาตุโย ทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา หากกีทานังวรังคันทัง สีวรีตมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิตาตุโย ทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา หากขีทานังวรังคันทัง สีวรีตมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิตาตุโย ทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรมบูชาสังฆบูชา หากขีทานังวรังคันทัง สีวรีตมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิตาตุโย ทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆปูเชมิ